ปีหนึ่งจริงหรือเปล่าคะพ่อ
4 เดือน
ปี4 เดือน ปีกับ4 เดือน
ก็เดี๋ยวก็ปลูกหน้านี้ หน้านี้ก็ปีนี้หน้านี้แล้วปีนึงแหละ
ประมาณปีอาจจะปีนี้กว่านิดๆอ่ะคุณพ่อช่วยเอานิ้วรอบโคนให้ดูหน่อยว่ามันใหญ่ขนาดไหนอ่ะเอาโคนเลยนะตรงโคนเลย
นี่
ใหญ่ไหมโอ้โห นิ้วไม่ได้ต้องสองมือเลยนะคะกำ
ก็สองจับไป
ต้องจับแล้ว แล้วดูยอดอ่ะไหนเป็นยอดเป็นไงคะชอบแบบนี้เพราะอะไรเอ่ย อ่ะไม่พูด <laughs> นี่ไงก็คือยอดยาวมีแขนงนี่นะคะนี่แล้วแขนงเป็นไงนี่เห็นไหมคะออกทุกยอดนี่1 2 3 4นี่เจ้าของชอบ
ทุเรียนธรรมดาถ้าไม่สมบูรณ์นะมันจะออกเพียง3
อืม
3 4นี่ถึง6
ทุเรียนธรรมดาถ้าไม่สมบูรณ์จะออกอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะยอดมันอย่างเงี้ยแค่ 3 4
มัน พอสุดมันนี่นะนี้
ค่ะ
นี่มัน3ใบอย่างนี้1 2 3 จะไม่ออกไม่อะไรนี่
อ๋อ 1 2 3ค่ะ แต่ของยูนิไลฟ์เป็นแบบนี้
นี่ถึงกับ5ใบอย่างนี้
5 ใบเลย
1 2 3 4 5 แล้วถึงมัน
ไม่ได้เป็นต้นเดียวนะเป็นทั้งสวนแต่ที่ชอบคือบอกอะไรนะจริงๆต้นเนี้ยปลูกเพราะอะไรคะตั้งใจจะ
หลังส่วน ตอนนั้นจะตาย
ต้น นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมนี่คืออดีตต้นที่จะตายนะก่อนที่จะเจอยูนิไลฟ์
คือแน่นี่
ค่ะ แล้วก็เลยเอาต้นนี้มาปลูกรอแต่ปรากฏว่าต้นนี้ก็รอดไปด้วย
กาวว่าตายแน่นอน
นี่ที่ว่าจะตายเพราะงี้ดูเห็นไหมคะ
พอตัดอ๋อถึงมันจะขึ้นแน่งนี้
ตัดปุ๊บแล้วก็มีแขนงเกิดขึ้นมานี่
แน่งก็ตัด ตอนนี้คือได้หลูมาแล้วนะ
ค่ะ